สวัสดีเจ้า กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านโต้งปลาร้าสับ ปลาร้าสับของเราออกแบบแพ็กเกจใหม่ บรรจุภัณฑ์ใหม่ และปรับสูตรใหม่เจ้า สูตรดั้งเดิมใส่ผงปรุงรสตัวนะเจ้า ส่วนสูตรใหม่ที่เรา ปรับขึ้นมาก็เป็นสำหรับคนรักสุขภาพ ที่บ่ใส่ผงชูรสเจ้า แต่เราจะใส่ในเรื่องของสมุนไพร ของผักชายาและใบหม่อนนะเจ้า คือกระบวนการนี้เราจะเอาไป ฆ่าเชื้ออบแห้ง แล้วก็ปั่น แล้วถึงจะเอามาปรุงรสปลาร้าสับนะเจ้า ส่วนราคาเราจะคงอยู่ที่กิโลละสามร้อยบาทเท่าเดิม แต่บรรจุภัณฑ์เราจะบรรจุในขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัม และหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะเจ้า คือราคาก็จะมีประมาณหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือสามร้อยนะเจ้า ตรงนี้เราจะเน้นในเรื่องของสมุนไพรทั้งหมดเลยคือ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียมหอมแดงนะเจ้า คือส่วนผสมตรงนี้เราค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องของสมุนไพรและจะชัดเจนในอัตราส่วนผสม เพราะฉะนั้นตอนนี้รสชาติของเราจะกลมกล่อมมากขึ้นนะเจ้า ส่วนช่องทางการซื้อหรือว่าช่องทางการจำหน่ายปลาร้าสับของเราสามารถเข้าไปดูได้ที่เพจบ้านโต้งปลาร้าสับ สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะเจ้า จัดส่ง ทั่วประเทศ โดยไปรษณีย์ไทยและแฟลชเจ้า ย้ำนะเจ้าสำหรับคนที่รักสุขภาพบ่กินผงชูรสนะเจ้า คือเราจะมีสูตรใหม่ที่เราจะบ่ใส่ผงชูรส แต่ว่าเราจะใส่ในเรื่องของสมุนไพรผักชายาและใบหม่อนแทนนะเจ้า